สวัสดีค่ะพบกับคุณครูศรีสุดาคณะศิวงศ์นะคะ กับการเรียนรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กับการเรียนรายวิชาภูมิศาสตร์ค่ะวันนี้เรามาพูดกันในเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะ ภัยพิบัติทางธรรมชาติมีหลายรูปแบบนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของอุทกภัยค่ะ อุทกภัยแปลว่าอะไรนะคะ เรามาดูคำจำกัดความคำว่าอุทกภัยกันก่อนแล้วกันนะคะ อุทกภัยเป็นภัยที่เกิดจากน้ำในลำน้ำแอ่งน้ำทะเลสาบไหลล้นตลิ่งหรือน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่หนึ่งเป็นระยะเวลาสั้นหรือครั้งคราว เนื่องจากมีฝนตกหนักหรือหิมะละลายนะคะ ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อพื้นที่เกษตรชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชนสรุปแล้วคำว่าอุทกภัยก็คือน้ำท่วมนั่นเองนะคะ ประเภทของอุทกภัยแบ่งออกเป็น 3 ช่วงด้วยกัน อันดับแรกเลยก็คือ น้ำท่วมฉับพลันหรือน้ำป่าไหลหลาก นะคะ เกิดจากฝนตกหนักในบริเวณต้นน้ำที่มีความลาดชันนี่หรือที่ลาดเชิงเขาที่มีเทือกเขาสูง เมื่อฝนตกหนักบนภูเขาดินแล้วก็ต้นไม้ไม่สามารถดูดซับน้ำได้ทั้งหมดนะคะ ปริมาณน้ำจำนวนมากก็ไหลอย่างรวดเร็ว ลงสู่พื้นที่ต่ำกว่าความรุนแรงและความเร็วของกระแสน้ำก็ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน นั่นเอง นะคะ อันที่สองก็คือน้ำท่วมขังค่ะ เกิดจากปริมาณน้ำสะสมจำนวนมากที่ไหลป่า ในแนวระนาบจากที่สูงไปยังที่ต่ำเข้าท่วมบ้านเรือนอย่างที่ภาพที่เห็นนี้เนาะพื้นที่เกษตรได้รับความเสียหาย หรือเกิดน้ำท่วมขังเนื่องจากฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะ มวลน้ำไม่สามารถระบายออกได้ทันหรือมีสิ่งกีดขวางทางน้ำไหลเช่นน้ำท่วมขังในเขตเมือง หรือเกิดน้ำทะเลหนุนสูงในพื้นที่ใกล้ชายฝั่งนั่นเองนะคะ แล้วก็อันที่3คือน้ำล้นตลิ่งนะคะ ก็เกิดจากปริมาณน้ำจำนวนมากที่เกิดจากฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ไหลลงสู่ลำน้ำนะคะ แล้วก็แม่น้ำมีปริมาณมากจนระบายน้ำเนี่ยมีปริมาณมากจนระบายไม่ทันนะคะ ก็ทำให้เกิดสภาวะน้ำล้นตลิ่งนั่นเองนะคะ สาเหตุของการเกิดอุทกภัยมีอะไรบ้างนะคะ มีจากที่เป็นสาเหตุจากธรรมชาตินะคะ ก็คือฝนตกหนักจากฝนพายุฝนฟ้าคะนอง นะคะ คือฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงนะคะ ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ที่เป็นบริเวณต่ำได้ ฝนตกหนักจากพายุหมุนเขตร้อนนะคะ ก็คือเมื่อพายุเคลื่อนขึ้นจากฝั่งเคลื่อนขึ้นฝั่งจะเกิดน้ำท่วมบริเวณกว้างนะคะ แล้วก็เกิดคลื่นพายุซัดฝั่ง อิทธิพลจากลมมรสุมค่ะ เป็นการหมุนเวียนของลมที่พัดตามฤดูพัดเอาความชื้นจากมหาสมุทรขึ้นสู่ชายฝั่ง แล้วก็น้ำทะเลหนุนนั่นเองนะคะ เมื่อน้ำไหลลงมาตามแม่น้ำมีปริมาณมากหรือช่วงเวลาระดับน้ำทะเลหนุนสูงเกินกว่าปกติ ก็ทำให้น้ำ <coughs> ไม่อาจไหลลงสู่ทะเลก็เกิดน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมได้นั่นเอง อันที่สองคือสาเหตุจากมนุษย์ เกิดจากการตัดไม้ทำลายต่างป่านะคะ เมื่อฝนตกหนักทำให้น้ำไหลเร็วแล้วก็แรงเกิดน้ำท่วมฉับพลันนั่นเอง การขยายเขตเมืองรุกล้ำพื้นที่ลุ่มน้ำนะคะ ก็ทำให้ไม่มีพื้นที่รับน้ำนะคะ การสร้างสิ่งก่อสร้างกีดขวางทางน้ำมีระบบระบายน้ำไม่เพียงพอทำให้ระบายน้ำได้ช้าเอ่อล้น แล้วก็เกิดปัญหาน้ำท่วม แล้วก็การจัดการน้ำที่ขาดประสิทธิภาพโดยเฉพาะพื้นที่ท้ายเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งพื้นที่ในโลกของเราเนี่ยก็มีหลายพื้นที่นะคะที่มีความเสี่ยงต่อการเกิด นะคะอุทกภัย <coughs> เรามาดูภัยที่เกิดจากอุทกภัยกันนะคะ ภัยที่เกิดจากอุทกภัยก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำป่าไหลหลากทำให้บ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างถูกน้ำทำลายนะคะแล้วก็รวมถึงเกิดการสูญเสียชีวิตแล้วก็ผู้คนได้รับบาดเจ็บ เกิดแผ่นดินถล่มนะคะในพื้นที่ที่มีความลาดชันมากเมื่อฝนตกหนักดินที่มีความชื้นสูงก็จะ เลื่อนไหลไปตามความลาดชันต้นไม้เศษหินก็จะเลื่อนไปตามหมู่บ้านต่างๆสิ่งก่อสร้างพื้นที่เกษตรกรก็ได้รับความเสียหายนะคะแล้วก็ภัยจากไฟฟ้าดูดหรือไฟฟ้ารั่ว ในช่วงน้ำท่วมเป็นอันตรายใกล้ตัวนะคะเกิดขึ้นในที่พักอาศัยของประชาชน ซึ่งก็เสี่ยงต่อการทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตนั่นเองภัยจากสัตว์ร้ายนะคะเมื่อเกิดภาวะน้ำท่วมสัตว์ก็ต้องหนีน้ำขึ้นมานะคะก็จะเจอสัตว์ที่มีพิษเป็นอันตรายยกตัวอย่างเช่นจระเข้งูตะขาบแมงป่อง มลพิษทางน้ำจากน้ำเน่าเสียที่เกิดจากการขังของน้ำในบ้านเรือนหรือชุมชนปริมาณนานก็เกิดการระบาดของโรคเช่นน้ำกัดเท้าอหิวาตกโรค แล้วก็ความเสียหายทางเศรษฐกิจนะคะระบบสื่อสารหรือสาธารณูปโภคต่างๆได้รับความเสียหายเนี่ยเส้นทางคมนาคมถูกตัดขาด อาคารบ้านเรือนแล้วก็สิ่งก่อสร้างต่างๆถูกน้ำพัดทำลายนะคะก็ส่งผลกระทบได้เช่นเดียวกัน นะ <coughs> ซึ่ง แนวทางนะคะเราจะมีการป้องกันเรื่องของน้ำท่วมอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยก็คือการจัดการภัยน้ำท่วม ก็คือมาตรการในการใช้สิ่งก่อสร้างเช่นการสร้างเขื่อนและผนังกั้นน้ำเพื่อจำกัดการไหลของน้ำขณะเกิดน้ำท่วม และป้องกันพื้นที่บางส่วนในลุ่มน้ำให้เกิดความเสียหายนะคะเขื่อนและผนังกั้นน้ำจะป้องกันพื้นที่เฉพาะบริเวณหลังคันกั้นน้ำแล้วก็ในระดับความสูงที่ออกแบบไว้นะคะข้อดีของการสร้างเขื่อนนะคะก็สามารถเลือกพื้นที่ในการป้องกันได้ นะ โดยอาจควบคุมการไหลของน้ำในพื้นที่ขนาดใหญ่แล้วก็มีการก่อสร้างดังกล่าวต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญนะคะ ด้วยมาตรการไม่ใช้สิ่งก่อสร้างเช่นการปรับปรุงการใช้ที่ดินเป็นการปรับรูปแบบการใช้ที่ดินให้รองรับกับเหตุการณ์น้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นการจัดการการใช้ที่ดินประกอบด้วยการควบคุมผังเมืองและการควบคุมสิ่งก่อสร้างค่ะแล้วก็การเวนคืนที่ดินก็จะส่งผลดีในระยะยาวกับสภาพเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ วิธีป้องกันทำยังไงดีหนึ่งก็คือพยากรณ์ แล้วก็เตือนภัยน้ำท่วมค่ะเป็นการประมาณลำดับขั้นตอนการเกิดน้ำท่วมปริมาณน้ำช่วงเวลาการเกิดแล้วก็ไหลลงไหลสูงสุด แล้วก็มีการเตือนภัยน้ำท่วมเป็นการประกาศเตือนภัยล่วงหน้าให้มีการเตรียมตัวนั่นเองนะคะแล้วก็มีแผนปฏิบัติหลังการเตือนภัย ว่าจะอพยพอะไรอย่างไรนะคะ <coughs> ซึ่งการเตือนภัยที่ดีนี้ก็ต้องมีเวลาให้กับประชาชนนะคะสามารถรับมือได้ทันแล้วก็ระบบเตือนภัยต้องมีความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ ให้ความรู้และข้อมูลแก่ประชาชนก็คือให้ความรู้แก่ประชาชนเป็นสิ่ง <coughs> ที่เข้าใจง่ายนะคะ ข้อมูลน้ำท่วมประจำปีอะไรต่างๆพวกนี้นะคะก็ หรือเราได้ไปอาศัยอยู่พื้นที่ลุ่มน้ำมีน้ำท่วมเยอะไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็ ทำให้ประชาชนเนี่ยได้วางแผนในการคิดการตัดสินใจนั่นเองนะคะเป็นบรรเทาความเสียหายจากน้ำท่วมได้นะคะแล้วก็ไม่บุกรุกทำลายป่าไม้ค่ะเพราะไม่มีป่าไม้ การเพราะถ้ามันไม่มีป่าไม้เนี่ยก็จะทำให้ขาดพื้นที่ดูดซับแล้วก็การชะลอการไหลของน้ำนั่นเองนะคะน้ำก็เลยไหลลงสู่แม่น้ำลำห้วยได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็มีการอนุรักษ์พื้นที่ต้นน้ำด้วยการดูแลรักษาปรับปรุงทรัพยากรธรรมชาติในบริเวณที่ มีต้นน้ำอย่างเหมาะสมทีนี้ในขณะที่เราเกิดน้ำท่วมเราต้องทำอย่างไรนะคะก็คือเราต้องติดตามรายงานผล จากราชการเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นเช่นกระสอบทรายการเคลื่อนย้ายสัตว์เลี้ยงสิ่งของอยู่ที่สูงสถานที่ปลอดภัยเตรียมวางแผนอพยพไปยังสถานที่ปลอดภัย พิจารณาการทำประกันภัยน้ำท่วมแล้วก็สำรวจช่องเปิด ในบริเวณบ้านที่อาจจะมีสัตว์ที่มีพิษเล็ดลอดเข้ามานะคะก็ปิดช่องเปิดนั้นเพื่อป้องกันอันตรายแล้วก็ขุดลอกแหล่งน้ำที่ตื้นเขินเพื่อให้น้ำไหลได้ดีแล้วก็มีการติดตามข่าวสารจากทางราชการแล้วก็เตรียม ความพร้อมที่จะอพยพในพื้นที่ปลอดภัยอยู่ในอาคารบ้านเรือนที่แข็งแรงอยู่ในที่สูงพ้นจากน้ำตัดสะพานไฟแล้วก็ปิดแก๊สหุงต้มให้เรียบร้อยไม่เข้าใกล้อุปกรณ์ไฟฟ้าเสาไฟฟ้าสายไฟแล้วก็ไม่ควรขับขี่ยานพาหนะฝ่าลงไปในกระแสน้ำแล้วก็ไม่ควรเล่นน้ำหรือว่ายน้ำบริเวณที่มีน้ำท่วมและระวังสัตว์มีพิษหรือหนีน้ำท่วมขึ้นมากัดต่อยด้วยนั่นเองทีนี้หลังจากเกิดภัยทำไงดีเราก็ทำความสะอาดบ้านเรือนนะคะเก็บกวาดซากปรักหักพังถ้าเสียหายมากจนไม่อาจซ่อมแซมได้ก็ควรรื้อถอนนั่นเองนะคะเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับผู้อยู่อาศัยเนาะซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนสาธารณูปโภคต่างๆเช่นไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ถนนที่ชำรุดเสียหายให้กลับสู่สภาพเดิมและหากมีสัตว์ตายตามที่ต่างๆให้รีบจัดการเก็บฝังโดยเร็วแล้วก็สงเคราะห์ผู้ประสบภัยอื่นที่เดือดร้อนเช่นบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแล้วก็อาหารนั่นเองค่ะจบลงแล้วนะคะสำหรับภัยพิบัติทางธรรมชาติเรื่องของอุทกภัยขอเรียนตอบคำถามของครูนะคะ คำถามมีดังต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนมีวิธีการในการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติในเรื่องของอุทกภัยได้อย่างไรนักเรียนจะมีวิธีการในการเอาตัวรอด ของตัวเองจากเหตุการณ์ น้ำท่วมจากเหตุการณ์อุทกภัยได้อย่างไรตอบคำถามของครูในคลิปสอน ในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะค่ะขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนค่ะสำหรับวันนี้พบกันเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ